อ่าพี่เปรมครับลองตอบคำถามว่าพี่เปรมที่ได้มาพี่เปรมปลูกถั่วทำไม
ปลูกไว้ขายปลูกไว้ดูเล่น
ปลูกไว้ดูเล่นได้เหรอถั่วเออดูก็ได้อ่ะปลูกไว้ดูเล่นปลูกไว้ทำไมอีก
ปลูกไว้กิน
เก่งมากปลูกไว้กินอ่ามีอะไรอีกไหมครับ
ปลูกไว้ต้มกิน
อ่าปลูกไว้ต้มกินอ่ะ
หมดแล้ว
อ่าหมดแล้วอ่ะมาหาพี่พี่เลยนะ
ทำไมถั่วถึงชื่อไม่เหมือนกัน
เออทำไมถั่วถึงชื่อไม่เหมือนกัน
เพราะว่ามีหลายชนิด
เพราะว่ามีหลายชนิดมีอะไรบ้างนะครับ
ก็ มีชื่อ
มีอะไรบ้างนะ
หลาย
ชื่อชื่อว่าอะไร
หลายชื่อ
เออมีอะไรบ้างอ่ะบอกชื่อมาสิ
ชื่อ ถั่วดิน
มีชื่อถั่วเขียวถั่ว
ถั่วเขียว
เหลือง
ถั่วเหลืองถั่ว
ลิสง
แดงถั่วลิสงถั่วดำ
อ่าบอก
ถั่วผา
บอก
ถั่วพา
อ่าเก่งมาก
ถั่วฝักยาว
อ้าว
ถั่วพู
อ้าว
ถั่วพู ถั่วพู
ถั่วเขียว
ถั่วเอาแล้วอ้าวถั่ว
เอาดิ
อ่า
เหลืองอะไรอย่าง เอาแล้ว
อ่าหมดแล้วยังครับ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วครับ
เออความจริงมันมีอีกเยอะนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนอ่า
ห้ามเอาหนู